มีคนถามว่า Brainspotting ใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ มีจะตอบแบบดูแบบเวอร์วัง แต่จริงๆแล้วเป็นความจริงนะคะ นั่นก็คือใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะ ทุกเรื่องที่ทำให้ใจเราไม่สบาย ใจเราเป็นทุกข์นะคะ รวมไปถึงการเพิ่มศักยภาพด้วยนะคะ Brainspotting ตอนแรกๆนะคะ ในยุคแรกๆ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว คนที่เข้ามารับการบำบัดจาก Founder คือเดวิดแกรนนะคะแล้วทำให้นำไปสู่การค้นพบศาสตร์ Brainspotting เนี่ย เขาเป็นนักสเก็ตค่ะ เป็นนักกีฬาเนาะ แล้วก็มีเหตุบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถที่จะทำท่าหมุน3รอบ กลางอากาศแล้วลงมา บนพื้นได้นะคะ ซึ่งเมื่อพูดคุยไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้พบว่ามันมี จุด บางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ฝังใจของเขาจากการเลี้ยงดูของเขา เป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับแม่นะคะ และเมื่อไปแกะแก้ตรงนั้นนะคะ ซึ่งไม่ใช่จากการพูดคุยนะคะ แต่จากกระบวนการของ Brainspotting เนาะ ทำให้เขาได้ค้นพบความจริงบางอย่างนะคะ แล้วแค่ค้นพบเท่านั้นนะคะ พอเธอกลับไปเธอก็ทำท่านั้นได้เลยเนาะ คือแบบหมุน3รอบกลางอากาศแล้วก็ลงมาได้อย่างสวยงามนะคะ พูดมาซะยาวนะคะ สั้นๆก็คือใช้สำหรับ Brainspotting ใช้สำหรับแกะแก้ปัญหา ทุกอย่างครอบจักรวาลนะคะ ตั้งแต่เรื่องความสัมพันธ์ ความเข้าใจตัวเอง การจัดการอารมณ์นะคะ หรือว่านักกีฬานะคะ ที่ต้องการจะเพิ่มสมรรถนะภาพของตัวเองนะคะ แก้เรื่องปัญหาสุขภาพได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้นะคะ การวิจัยใหม่ๆก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าความเจ็บปวดเรื้อรังนะคะ บางอย่างนะคะ และจะว่าไปจริงก็หลายอย่างนะคะ มีเหตุผลมาจากเงื่อนปม ของสภาวะอารมณ์ที่ติดขัดอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะขอประชาสัมพันธ์เลยละกันนะคะ ว่ามีก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสที่จะมาเข้ารับเซสชั่นสักหนึ่งครั้งนะคะ อย่าไปคิดว่าจิตตบำบัดสำหรับคนเป็นโรคจิตหรือป่วยทางจิตนะคะ มนุษย์อย่างเราๆนะคะ ล้วนแล้วแต่มีเงื่อนปมอยู่ในใจเราทั้งสิ้นนะคะ เงื่อนปมที่เราทำให้เราติดขัดกับชีวิตของเรานะคะ มาทำความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ด้วยเพียงการนึกคิดนะคะ แต่ว่าด้วยกระบวนการของการแกะแก้ของสมองนะคะ สมองระดับลึกของเราในส่วนของจิตใต้สำนึกนะคะ บันทึกข้อมูล ความทรงจำ ความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้ โดยที่จิตสำนึกของเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ และสมองก็มีพลังในการเยียวยาตนเองอยู่เสมอ เชิญชวนมาพบกันในเซสชั่นทดลองนะคะ